ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงมิตามะนะครับการฟาร์มนะครับสายฟาร์มเนี่ยจะต้องถูกใจสิ่งนี้นะครับเพราะว่า อ่าวันนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบด่านมิตามะนะครับแต่ละด่านดูว่า ของนะครับที่เราชอบฟาร์มกันเนี่ย ด่านไหนมันมีประโยชน์ต่อเรามากที่สุดนะครับวันนี้เราจะมาทำคลิปวิเคราะห์เปรียบเทียบด่านมิตามะแต่ละด่านนะครับซึ่งผมจะมาลงลึกที่ด่านสิบกับด่านสิบเอ็ดของวันนี้นะครับ ระหว่างงูอะไรนะ งูดำกับงูขาวนะฮะ สองด่านนี้ต่างกันยังไงนะครับที่เขาชอบฟาร์มกัน อ่าส่วนตัวผมชอบฟาร์มด่านสิบนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าด่านสิบดีที่สุดนะครับแต่เดี๋ยวจะบอกเหตุผลของแต่ละด่านกันว่าด่านแต่ละด่านเนี่ยที่เราฟาร์มกันเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับซึ่งแต่ละคนจะมีจุดประสงค์ของการฟาร์มไม่เหมือนกัน นะฮะเดี๋ยวนี้เรามาคุยกันนะฮะ มาเดี๋ยวผมมาดูที่มิตามะด่านอื่นๆก่อนนะครับด่านนี้คือผมเรียกมันว่าด่านอ่าฮิมิโกะ เออไม่รู้ว่าทำไมแต่ผมเรียกมันว่าด่านฮิมิโกะนะครับด่านนี้นะครับ อ่าจะเป็นบอสค่อนข้างเก่ง นะครับเป็นแต่ว่า มันจะได้มิตามะพวกแบบใหม่ๆอ่ะ เนี่ยอย่างข้างล่างเนี่ยเห็นปะ จะเป็นมิตามะใหม่ที่เข้ามาสี่อันเป็นมิตามะพวกสาย support มากกว่า มิตามะพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นเป็นในทาง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ได้หมดเลยนะฮะ อันนี้ใครจะฟาร์มก็มาฟาร์มด่านนี้มีด่านเดียว อ่าด่านนี้คือด่านสำหรับฟาร์มหามิตามะนะครับอันสุดท้าย นะครับส่วนด่านตรงกลางนะครับ ตรงกลางเป็นก็หามิตามะอีกเช่นกันเอาง่ายๆนะครับ อ่าด่านที่ สองกับสามนะครับสอง สองช่องหลังเนี่ยคือด่านฟาร์มเพื่อหามิตามะ จุดประสงค์คือเพื่อหามิตามะ นะครับหลักๆเลย อ่าเพราะว่ามันเป็น fix มิตามะเลยแค่เฉพาะด่านด่านนี้เท่านั้น แต่ว่าเราจะมาดูที่ด่านโอโรจิกันนะครับวันนี้ ซึ่งที่เราจะโฟกัสกันคือสิบกับสิบเอ็ดถูกไหม ด่านสองด่านนี้ต่างกันยังไงนะครับ มาดูที่ซูชิก่อนเลยนะครับด่านสิบถ้าฟาร์มคนเดียวใช้หกซูชิ ด่านสิบเอ็ดนะครับหรืองูขาวเนี่ยใช้สิบสองซึ่งมิตามะมันห่างกันเท่าตัว อ่า คำถามเกิดขึ้นแล้วว่า ฟาร์มด่านไหนดีนะครับแล้วแต่ละด่านเนี่ยแตกต่างกันยังไง นะครับ ด่านที่สิบนะครับมันจะได้เกล็ดดำ นะครับจะได้เกล็ดดำแล้วก็ได้มิตามะสี่ดาว ห้าดาวหกดาวขึ้นไป ส่วนด่านสิบเอ็ดนะครับ อ่าจะได้มิมิตามะ ตั้งแต่ห้าดาว จนถึงหกดาวไม่มีสี่ดาว และจะได้เกล็ดทองง่าย นะครับ ซึ่งเกล็ดทองเนี่ยพอเก็บไปครบห้าสิบอันก็จะไปสุ่มมิตามะได้หนึ่งช่องแบบเลือกอันเลย เลือกเลยว่าต้องการมิตามะประเภทไหนช่องไหนคือสามารถเลือกได้เลยแต่สุ่ม option อ่า สายไหนที่ต้องการจะหา option ใด option หนึ่งของมิตามะ จะฟาร์มเกล็ดมาฟาร์มด่านสิบเอ็ด ใครต้องการ อ่าหามิตามะ ที่มันไม่มีในด่านสิบอย่างเช่นพวกกระดูกขาวเป็นต้นนะครับซึ่งมิตามะด่านสิบเนี่ยมันจะมีพวกมิตามะที่สุ่มมารายวันอยู่เห็นปะ อย่างตรงที่มุมมุมขวาเนี่ย จะมีสี่มิตามะที่จะสุ่มในวันนี้นะครับแล้วแต่ละวันจะเปลี่ยนไปส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นแบบสุ่มทุกอย่าง ตั้งแต่วันอ่าจันทร์ถึงศุกร์หรือเปล่า ผมไม่มั่นใจว่าวันไหน อ่าน่าจะเป็นจันทร์ถึงศุกร์หรือไม่ก็พฤหัสนะครับก็คือแต่ละวันเนี่ยจะมีมิตามะสี่อย่าง มาให้เราสุ่ม นะครับ มันจะฟาร์มและจะสุ่มแค่สี่อย่างนี้แต่ว่าจะได้สี่ดาวห้าดาวหรือหกดาวแล้วแต่นะครับ อ่าแต่ว่าด่านสิบเอ็ดมันจะมีเพิ่มขึ้นมา ที่ด่านสิบไม่มีอาจจะเป็นพวกมิมิตามะกระดูกขาว เป็นต้นนะครับซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันมีทุกวันหรือว่ามันมีเฉพาะวันที่มันจะต้อง มี อ่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะเห็นป่าวว่าด่านสิบด่านสิบเอ็ดเนี่ยมันจะมีมิตามะขึ้นมาห้าอัน ส่วนด่านสิบมีแค่สี่อัน นี่คือข้อแตกต่าง นะครับใครต้องการ ต้องการหาของ ทรัพยากรที่จะอัปเกรดพวกมิตามะหา option จะหาของเพื่อมาอัพหา option ต่างๆนะครับ ฟาร์มด่านสิบ ผมว่า work อ่าอย่างผมเนี่ยต้องการของเพื่อมา อ่าหมุนในการอัพมิตามะเพื่อรี option ต่างๆนะครับ ผมก็เลยมาฟาร์มด่านสิบ แล้วไอมิตามะห้าดาวกับหกดาว มันมันมีโอกาส drop ได้เหมือนกันแต่ว่าด่านสิบเอ็ดเนี่ยมันจะ drop ชัวร์กว่า นะครับนี่คือข้อแตกต่างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูของกันเพราะว่าระหว่างสองด่านเนี้ยฟาร์มมันจะต่างกันขนาดไหนเพราะว่าด่านสิบเนี่ยมันใช้มันใช้ซูชิน้อยกว่าด่านสิบเอ็ดครึ่งหนึ่งเลยนะ ซึ่งหมายความว่าถ้าเราฟาร์มด่านสิบ สองรอบจะได้มากกว่าฟาร์มด่านสิบเอ็ด หนึ่งรอบไหม แต่ใดๆก็ตามนะครับ อ่าด่านสิบฟาร์มสองรอบซึ่งมันใช้เวลาเยอะกว่าด่านสิบเอ็ด ก็ประมาณเท่าตัวเพราะว่ามันฟาร์มสองรอบถูกปะ แปลว่าด่านสิบด่านสิบเนี่ยเสียเวลามากกว่าด่านสิบเอ็ด เอาง่ายเราเสียเวลาเพิ่มขึ้นเราจะได้ของมากกว่าด่านนี้หรือเปล่า ใครที่มีเวลาเยอะฟาร์ม auto ปล่อยฟาร์ม auto อะไรเงี้ย จะฟาร์มด่านสิบเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ของมันคุ้มกว่าไหมนะครับ มา เดี๋ยวผมจะ ฟาร์มให้ดูสักประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ เพื่อจะให้ดูแบบ สถิติของว่ามันได้ประมาณไหนนะครับ โอเค เปิด buff ด้วยนะ ด่านนี้ก็เปิด buff นะครับ ส่วนด่านสิบเอ็ดเนี่ยไม่ต้องเปิด buff นะฮะ โอเค เดี๋ยวรอดูเลย สามรอบนะครับ ประมาณสามรอบ แล้วมาดูของกันว่ามันได้ประมาณไหน ดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะครับ อย่างละสามรอบ โอเค โอเค ทีมที่ผมฟาร์มเนี่ย <laughs> ก็ยังเป็นทีมแบบ basic อยู่นะ ถือว่าเป็นทีม basic นะครับ ซึ่ง มันเป็นทีมที่มีตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้ว อ่ะ ซึ่งผมขี้เกียจไปทำมิตามะมันใหม่นะครับ ก็เลยใช้แบบแบบนี้แหละ เน้นผ่านพอนะครับ อ่า ของประมาณนี้นะครับ มีห้าดาวหนึ่งอันกับเกต ผมเรียกว่าเกตอะไร เกตม่วงหรือเกตดำ เกตม่วงก็ได้อะ เกตม่วงนะครับ จะเรียกเกตม่วงหรือเกตดำก็ได้นะครับ เหมือนกัน แล้วก็มีของแถมนิดๆหน่อยๆนะครับ รอบที่สองไป จัดไป อุ๊ย งูจริงโผล่ทุกคน ดับงูจริงเฉยเลย เออ ครับ เดี๋ยวรอดูกัน อ่ารอบที่สองนะครับ มันก็จะช้านิดนึงนะ ประมาณสามสิบวิ โอเค ก็ ก็โอเคนะ ผมว่าสามสิบวิต่อรอบ อ่า ประมาณนี้รอบที่สอง มีห้าดาวผมมาสองกับเกตทองเห็นปะ เกตทองก็ drop ด่านนี้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ drop ส่วนเงินได้ห้าร้อย ส่วนด่านสิบเอ็ดได้เจ็ดร้อย ต่างกันสองร้อย <laughs> อ่า เงินได้ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ อ่ารอบที่สามนะครับ จัดไป
私が預かっておくよ。
เออ มานะครับ มาดูกันว่า
これ。
จะรอดไหม ชืบรอบที่สามนะฮะ ปิ้ง อ่า เหมือนเดิม ห้าดาวสองเม็ด แล้วก็เกตม่วง แล้วก็เงินห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าจะได้สี่ดาวมาด้วยนะครับ ส่วนไออันเนี้ยไม่ต้องสนใจนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด่านสิบเอ็ดกันนะครับ เดี๋ยวผมขอปิด ปิดแบบแป๊บนึงนะฮะ ด่านสิบเอ็ด สิบสองชิ โอ้โห เยอะมากนะ ฟาร์มคนเดียวเนี่ย ถ้าฟาร์มกับเพื่อนจะจะเหลือแปด แปดชิ
お主らは運命で結ばれておる。
โอเค
縁は強要するものでも
โอ้โห ผมเอามาเปลืองไฟปะเนี่ย
妥協するものでも。
มีน้องอินมูมา buff ด้วย แรง แรงขึ้นมากเลย ถ้าผมใช้ชูเทน เอส พี เนี่ย มันจะ buff โหดมากนะครับอยู่กับสองตัวเนี้ยโคตร
我が必ず
buff เลยเป็นโคตร
お主を幸せにしてみせよう。
buff เลย แบบบึ้มทีเดียวหายเลย ดูดิ เนี่ยแค่บึ้มแรกมันก็เกือบหายแล้วอะ โคตรแรง
どんなに遠い道のりでも、我は必ず
โอ้โห buff เยอะมากครับ
縁を結びに行く。
ตูม เกือบหายเลย นะครับ ด่านแรกมาดูของกัน ปึ๊บ อ่า มีห้าดาวสอง มีเกตสองอัน มีอันนี้มาด้วยนะครับ เงินห้าร้อย <laughs> อยู่แค่นี้จริงๆ มันห่างกันนิดเดียวจริงๆเงินเนี่ย คือเงินไม่ใช่ปัจจัยหลักเลยนะ คือใครจะมาฟาร์มเพื่อหาเงินด่านเนี้ย ผมคิดว่าไม่ใช่ปัญหา มันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ใช่ประเด็น เออ ต้องเรียก ต้องบอกว่าไม่ใช่ประเด็น
お主らは運命で結ばれておるぞ。
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราได้มิตามาเพื่อไปย่อยนะครับ เงินมันอยู่ตรงนั้น
どんなに遠い道のりでも、
มากกว่า นะครับ
我は必ず縁を結びに行く。
โอ้โห แรง แรงอยู่นะ ใช้ได้ ใช้ได้ อ่ะ buff อีบา แต่จริงๆไม่ต้อง ไม่ต้องกด buff ตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามัน buff turn ต่อ turn
縁は強要するものでも
ไม่มีผลอะไรมากนะครับ
妥協するものでもない。
อ้าว ไม่คี อีบาผมคี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไม่ได้คีลอยนะ อีบาผมอะ คี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
我が必ず
แต่มันเป็นคี damage ไง
お主を幸せにしてみせよう。
มันก็เลยอาจจะมีแบบบางตัวที่ตกหล่นอะไรเงี้ย damage โมช่วยได้ <laughs> ปึ๊บ อ่า ห้าดาวสอง เกตม่วงสอง นะครับ ที่เหลือของไม่ค่อยต่างกันเลย เนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย ของมันแบบเนี้ย อ่า รอบที่สาม เผื่อจะเยอะกว่าเดิม เผื่อจะมีหกดาวมา หรืออาจจะแบบของน้อยกว่าเดิมนะครับ มาดูกัน
お主らは運命で結ばれておるぞ。
ซึ่งมันแล้วแต่ดวงไงนะ คือถ้าผมฟาร์มสามรอบแล้วได้หกดาวมาหนึ่งเม็ดเนี่ย
どんなに遠い道のりでも、我は必ず縁を結びに行く。
กับฟาร์มด่านสิบหกรอบ มันจะมีโอกาส drop drop อ่า มิตามะหกดาวมากกว่าไหม เน้นจำนวนการฟาร์ม
縁は強要するものでも
อ่า
妥協するものでもない。
รอบสุดท้ายนะครับ หูแรงแรงมาก รอบนี้ หูแสนสี่เลยเหรอ มันบีบแสนสี่เลยเหรอ เมื่อกี้ผมเห็นแสนสี่อ่ะ
我が必ず
ไม่น่าใช่หมื่นสี่นะ
お主を幸せにしてみせよう。
หมื่นสี่มันเบาไปปะ สามหมื่น เออ หรือว่าแสนสี่ผมตาฝาด อ่ารอบสุดท้ายนะครับ มาดูกัน โอ้โหน้อยน้อยมาก ได้เกตคือมันได้มันได้เกตเกตม่วงเนี่ยเยอะเยอะก็จริงได้สองถึงสามอันใช่ปะ อ่าแต่ว่าด่านสิบเนี่ยมันมันมีโอกาสได้หนึ่งถึงสองอันก็มีถูกปะ อ่าเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะว่า ถ้าใครเนี่ยจะฟาร์ม หาพวกเกตนะครับพวกเกต ต่างๆ ฟาร์มด่านสิบเอ็ด อืม มันได้กว่าเยอะกว่านิดนึงนิดนึงจริงสมมุติว่าด่านสิบฟาร์มได้ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด่านนี้ฟาร์มได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าโดยประมาณ อืมหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยประมาณ ซึ่งมันฟาร์มได้เยอะกว่านิดนึงแต่ว่าเราเสียทรัพยากรเยอะกว่า ในทางกลับกันถ้าเราฟาร์มไอเนี้ย ได้ประมาณเดี๋ยวนะสมมุติหนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ฟาร์มทั้งหมดสามสิบรอบจะได้ทั้งหมด อ่าเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบหนึ่งพันใช่ไหมสามพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าผมเรียกว่าสามผมขอเรียกว่า สามจุดเก้า นะครับฟาร์มสามสิบรอบนะแต่อันนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าฟาร์มได้หกสิบรอบ นะครับคูณเข้าไปมันจะได้เท่ากับ หกพันเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประมาณได้หก นะครับ หกจุดศูนย์ กับ สามจุดเก้า ซึ่งมันผมว่ามันมันน่าจะต่างอยู่นะสำหรับมิตามะหรือของที่เราจะได้เนี่ย อันนี้อาจจะได้เกล็ดทองได้มากกว่า แต่ว่าในเรื่องของของอื่นๆแล้วเนี่ยโอกาส drop ก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะฮะ ซึ่งผมว่าด่านสิบเนี่ยฟาร์มหกครั้งอาจจะมีโอกาสได้มากกว่าด่านสิบเอ็ด ก็เป็นได้ อ่า แต่ว่าเกล็ดทองมันมัน drop ได้อาจจะยากกว่าด่านสิบเอ็ดนิดนึงนะครับนิดเดียว เพราะว่าดูจากเมื่อกี้เห็นปะว่ามันได้เกล็ดทอง แค่รอบเดียวใช่ไหม อ่าแทบจะรอบเดียวทั้งคู่เลยถูกปะเพราะว่าด่านสิบเอ็ดเนี่ยด่านครั้งที่สองกับครั้งที่สามเนี่ยผมรู้สึกผมจำได้ว่ามันได้มันได้เกล็ดม่วงทั้งคู่หรือเกล็ดม่วงสามรอบเลยก็ไม่รู้ด่านสิบเอ็ดนะ ผมจำรอบแรกไม่ได้แต่ว่ารอบที่สองกับสามเนี่ยเป็นเกล็ดม่วง ด่านสิบเนี่ยมีทองรอบนึงที่ผมบอกว่านะมีโอกาสมีโอกาสได้เหมือนกันก็คือรอบสุดท้าย แปลว่าโอกาส drop เนี่ยไม่ต่างกันมากแค่ด่านสิบเอ็ดมันมีโอกาส drop ได้เยอะกว่าแค่นั้นเอง นะครับ อ่ะที่เหลือก็ตัดสินใจกันดูว่าจะฟาร์มยังไงในมุมมองของผมนะนะครับสรุปเลยแล้วกันด่านสิบเอ็ดเนี่ย ผมจะฟาร์มเพื่อหามิตามะที่ต้องการอย่างเช่นกระดูกขาว ที่มันไม่มีในด่านสิบ นะครับอย่างแรกเลยประเด็นแรกคือหามิตามะที่ต้องการอย่างที่สองคือหาเกต เน้นหาเกต นะครับ เพื่อจะเอา ไปสุ่มเกตต่อเอ้ยเพื่อจะเอาไปสุ่มมิตามะต่อนะครับ แล้วก็ เน้นหาพวกห้าดาวกับหกดาว เพื่อจะไปขายนะครับ มันอาจจะได้มากกว่าด่านสิบนิดเดียว ซึ่งผมว่าไม่เยอะ เปรียบเทียบกับด่านเมื่อกี้แล้วเนี่ย ด่านสิบมีโอกาสได้ห้าดาว หนึ่งถึงสองเม็ดเหมือนกัน ด่านสิบเอ็ดก็ได้สองเม็ดเหมือนกัน อ่า อาจจะดวงดีได้หกดาว ได้ห้าดาวสามเม็ดอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ แต่จากสามรอบที่ผมฟาร์มเมื่อกี้ ให้ดูแล้วเนี่ย อ่า ผมว่ามันไม่ต่างกันมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบแล้วด่านสิบเนี่ย ฟาร์มสองรอบ น่าจะได้เยอะกว่า เออ นะฮะ ส่วนด่านสิบเนี่ย ผมฟาร์มเพื่อหามิตามะสี่ดาว เพื่อไปอัพต่อนะครับ แล้วก็ของที่เหลือก็ได้เหมือนเหมือนกัน พอๆกัน ได้เงินน้อยกว่านิดเดียว นิดเดียวจริงๆ อ่า พวกสี่ดาวถามว่ามันจำเป็นแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ยังไงต่อ ด่านพวก พวกของต่างๆนะ พวกมิตามะนะครับ ที่เราสุ่มได้มา อย่างเนี้ย ถ้าเกิดจะ จะย่อยเนี่ย ผมจะไม่ค่อยมาทิ้งย่อยไว้ในนี้นะครับ เพราะว่ามันได้ อี พี มันไอ้นี่ได้เลยก็จริง แต่ว่าผมคิดว่าการย่อยด้วยมือเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสได้ของ อันนี้คือย่อยห้าดาวนะ มันได้ของแบบเนี้ย เนี่ยได้เกต ได้เงินนะครับ ดีกว่าไปเป็น อี พี ผมว่ามันแบบนี้มันคุ้มกว่านะครับ แล้วก็พวกหกดาวเนี่ยแล้วแต่ว่าจะย่อยไหมนะครับ ผมว่ามาย่อยอย่างนี้ดีกว่า แล้วเวลาอัพมิตามะเนี่ย ผมจะชอบอัพแบบ อ่า สมมุตินะ เอาเป็นเม็ด เม็ดนี้แล้วกันนะครับ อ่า ปึ๊บ เดี๋ยวหาของก่อน ไอ้มิตามะช่อง ช่องที่ผมเคยอัพไปแล้ว แล้วผมไม่ได้ใช้เนี่ย มันจะมาอยู่ตรงนี้ เนี่ย เห็นปะ เอาไปกินต่อ มันจะเป็นเลเวลสิบสามเลยนะครับ แล้วก็เอาสี่ดาวยัด แบบนี้ ประมาณนี้ครับ ที่ผม ที่ผมใช้นะ อ่า ที่ผมใช้ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยจะไปใช้ไอ้ระบบ ไอ้กินมิตามะอันนั้นอ่ะ มันก็ได้นะ เพราะว่า อุ๊ย ดีอยู่นะเนี่ย อ่า เพราะว่าตรงนี้ใช่ไหม มันกินเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นมิตามะไอ้ตรง ตรงนี้ อ่า อันไหนนะ ผมเปิดให้ดู ตรงนี้แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งราคามันจะถูกกว่า มันจะเสียเงินน้อยกว่ามิตามะที่ต้องอัพแบบนี้นะครับ น่าจะประมาณถูกกว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง เออ เหมือนกับว่าคล้ายๆกับเราได้เงินคืนมา ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าเราจะเสียมิตามะไป ซึ่งผมว่าถ้าเกิดว่าจะเอาเงินแค่ระดับนั้นอะ ผมว่ามิตามะมาขายแล้วได้ของเป็นหยกเป็นอะไรอย่างเงี้ย ที่มันสุ่มออกมา น่าจะมีโอกาสคุ้มกว่า เพราะว่าห้าดาวหกดาวที่เราย่อยด้วยมือไปเนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้พวก อ่า เขตอาคม บัตรเขต หรือเศษมิตามะดำเศษ ตัวละคร เอ เอส อาร์ อะไรเงี้ยมันก็มีโอกาส drop นะครับ ซึ่งยันเนี่ยยันก็ drop นะ drop drop หมดเลยนะครับ ซึ่งผมว่าทำอย่างเงี้ยมันน่าจะคุ้มกว่านะครับ แล้วแต่คนแล้วแต่คนชอบ ใครขี้เกียจหรือไม่มีเวลาเนี่ย ก็ใช้ระบบเมื่อกี้ได้นะครับ ไปติดตั้งไว้กินห้าดาวกินสี่ดาวอะไรเงี้ยว่าไปนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มาวิเคราะห์ให้ดูประมาณนี้ว่ามิตามะแต่ละด่านเป็นยังไงนะครับ แล้วแต่ละด่านเนี่ย ฟาร์มเพื่ออะไร ใครต้องการจุดประสงค์แบบไหนเนี่ย ค่อยเลือกเอานะครับ ส่วนส่วนตัวผมเนี่ยสามารถฟาร์มด่านไหนก็ได้ เพราะว่า อ่าผมมี ไอ้ด่าน auto เขาเรียกว่าโมจิเยอะ อ่ะโมจิก็คือไอของที่มันใช้ฟาร์มแบบเนี้ยเนี่ย อันเนี้ยแหละครับ ซึ่ง โมจิตรงนี้ ผมสามารถฟาร์มได้ จนครบนะครับ ก็คือประมาณหกร้อยซูชิ อ่ะก็คือมาถึงรีทุกครั้งที่รี รีรอบวันใช่ไหมมันจะเต็มให้หนึ่งร้อยแต้ม นะครับ ถ้าเราฟาร์มด่านมิตามะไปกับเพื่อน ด่านสิบผมจะเสียไปสี่ ซึ่งแปลว่ามันเท่ากับซูชิที่เราเสียนะครับ แปลว่าเราใช้โมจิเท่าไหร่ เราเสียซูชิเท่าไหร่ เราจะใช้โมจิเท่านั้น ในการฟาร์ม นะครับ แปลว่าวันแรกมันให้มาเต็มก็คือหนึ่งร้อยแล้วมันจะใช้ทุกครั้งเพิ่มต่อก็คือสิบ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันตันที่สามสิบ แปลว่ามันมีโอกาสได้ประมาณเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยแรกบวกกับสิบ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบ ก็เป็นประมาณหก เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยซูชิ ซึ่งซูชิผมมี แปดพันหนึ่ง ซูชิซื้อจากกิจกรรม นะครับโหวันนี้ค่อนข้างจะแนะนำเยอะนะ ซูชิซื้อจากกิจกรรมพวกตีบอสกิจกรรมใหญ่ที่เข้ามาแลกของ นะครับ ซื้อซูชิเก็บไว้ ส่วนโมจิ หาได้จากไหนบ้าง ตีบอสรายวันนะครับ ตอนหกโมงเย็น ตีบอสรายวันจาก Encounter นะครับ จะได้ซูชิประมาณแปดแต้ม นะครับ ตรงเนี้ย ผมซูมให้เดี๋ยวเปิดให้ดูเนี่ยครับ ตรง Encounter ตรงเนี้ยมันจะมีบอสรายวัน ได้โมจิแปดแต้ม สองเลยเนี่ยตรงนี้ นะครับ เนี่ย quest นะครับ พอครบร้อยจะได้โมจิยี่สิบแต้ม ซึ่งมันรีโมจิได้นะครับ ยี่สิบแปดแต้มแล้ว อ่าอืม วันพุธ นะครับ วันพุธทุกครั้งที่อัปเดตจะแจกโมจิร้อยแต้ม แปลว่า หนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราจะได้โมจิฟรีหนึ่งร้อยแต้ม บวกกับได้ทุกวันวันละยี่สิบ ยี่สิบแปดแต้มจาก quest แล้วก็ตีบอส อ่า แต่ว่าเราเสียโมจิวันหนึ่งสิบบวกสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ หกสิบบวกสามสิบ สามสิบ เป็นร้อยยี่สิบ หูเราเสียวันละร้อยยี่สิบถึงปะ แล้วแต่คนเนาะ แล้วแต่ใคร แล้วแต่คนว่าใครจะฟาร์มเยอะหรือน้อย อ่า ใครอะ บางคนอาจจะฟาร์มถึงแค่ยี่สิบก็ได้ ซึ่งมันก็เสียแค่หกสิบแต้ม ก็คือประมาณห้าร้อยซูชิ วันละห้าร้อยซูชิผมว่าก็เยอะแล้วนะ เต็มที่อ่ะ เออ มันก็เสียประมาณแค่หกสิบแต้ม แล้วยังมีร้านค้ากิลอีก ถ้าเกิดว่าโมจิหมดนะครับ ซื้อต่อที่ร้านค้ากิลได้อีก ตรงนี้ อ่า นี่เห็นไหม นี่นะครับ ซื้อได้เป็นรายอาทิตย์ รีทุกอาทิตย์เหมือนกัน ห้าสิบแต้ม นะฮะ ค่อนข้างจะเต็มที่นะ อันนี้เป็นแบบคร่าวๆที่ผมแนะนำ เห็นปะ คือพอเรารู้ข้อมูลปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะคำนวณทรัพยากรนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แบบแบบคร่าวๆที่ผมแนะนำนะครับ เผื่อใครจะลองเอาไปใช้ดู อาจจะหาโมจิได้จากที่อื่นอีกนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็แบบคร่าวๆของทุกวันที่เราได้นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ ยาวนิดนึงนะครับ แต่หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ของทุกคนนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า